ทัช Touchy Story สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวตลาด เมื่อกี้ตกเวทีนะ นี่นะคะ พร้อมปลูก พร้อมขาย พร้อมปลูก พร้อมทุกอย่างค่ะ แต่เมื่อกี้ตกเวทีไม่รู้ตกได้ยังไง ไม่รู้ทำไมไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ จะให้ดูดอกเขาใกล้ๆนะ กลีบดอกเขาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สีสวยมาก แต่เป็นแบบเจเรเนียมพันดอกเล็กนะคะ พันดอกใหญ่เนาะ อันนี้ดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อย มีดอกสีชมพู อันนี้เขาจะมีลายนะ เหมือนดอกเมื่อกี้เลย อู้อันนู้นสวยนะ เป็นสีม่วง นู่นนะคะ เป็นสีม่วงนะ นี่สวยมาก ทำไมสีสวยขนาดนี้ ชอบมากเลยนะคะ ที่เป็นสีออกสีม่วงเนี่ย นี่กลีบดอกเขาสวยมากเลยอะ ดูชัดๆได้ไหม ดูไม่ค่อยได้เนาะ นู่นสีเขาเข้มอะ สวยอะ ทัชชอบสีเนี่ย นี่นะคะ สีเขาสวยมากเลย อันนั้นก็สวย ปลูกสลับกันคือสวยมากนะ สลับกันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าคั่นด้วยสีขาวก็จะยิ่งสวยนะ หันค่อยๆหันนะ อันนี้เป็นแบบดอกใหญ่ใหญ่ขึ้นมา อีกนะคะ จะเป็นแบบ ตุ่มๆเลย สวยมาก อุ้ยลมแรงหมวกกับปลิวไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเธอเมื่อกี้ก็ตกเวที โอ้ c'est bientôt fini. Normalement, c'est jamais venu après-midi. Je viens tout le matin parce que le matin, il y a beaucoup, beaucoup.
Il y a beaucoup de monde. <laughs>
Beaucoup de monde aussi, oui. Merci beaucoup. นี่ อันนี้คือ พร้อมที่จะไปแขวนขายได้เลย มันเป็นเหมือนงานเกษตรแหละแต่ส่วนมากคือจะเป็นร้านขายดอกไม้นะขายดอกไม้มากกว่าที่จะเป็นพืชพันธุ์ผักนะ ตลาดเขาจะปิดตอน6 โมงเย็นซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วเขาจะขายทุกๆวันแรงงาน เมื่อกี้ตกเวทีเธอไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคืออยู่ดีๆก็แบบ หมุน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  เนี่ย สีเขาสวยมากเลย เนี่ยสีนี้ก็สวย เขาเริ่มเก็บ ป้ายแล้ว เพราะว่าใกล้จะปิดแล้ว ตลาดจะปิดแล้วนะ อืม คิดถึงแต่คิมมี่เหรอ <laughs> นี่ คือเอาไปทั้งกระถางนี่คือเสร็จสรรพพร้อมเลย สวัสดีพี่ซีเคนะคะ โอ้ยสวย นี่จะสวยสวย สีขาวก็สวย เจ้าของร้านเขาบอกแม่เขาว่า ทำไมเธอรีบเอาป้ายราคาออกจังคนยังเยอะอยู่เลย เหรอจ๊ะ จริงเหรอจ๊ะโอ้ อันนี้ฉันไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่เขาจะมีอธิบายนะ ชื่อพันธุ์นู่นนี่นั่น แต่อย่าถามนะว่ามันเรียกยังไง อ่านไม่ออก เดี๋ยวสำเนียงไม่เป๊ะ เดี๋ยวชาวโลกเขาจะด่าเอานะคะ สีม่วง สีเอโบลา ใช่ปะ สวยเนาะ ดอกสีขาวก็มี แล้วพันธุ์นั้นนะมันแปลกเนาะ เนี่ย สังเกตไหม มันจะเป็นเหมือนรอบๆ สีม่วงก็สวยอะ เห็นไหม จะติดเชื้อสมอนกันหมดไม่ได้นะทุกคน เนี่ย เห็นไหม มันเหมือนเขาวนรอบเนาะ ข้างในเป็นสีเข้ม แล้วข้างนอกก็สีออกขาวออกมา แล้วก็จางออกมา สวยมาก เอาจริงๆทัชชอบหมดเลยอะ อันเนี้ย ตอนปีนู้นก็ซื้อไป บางปีก็บ้าบออะ ซื้อไปเต็มท้ายรถเลยวันนี้ป๊าบอกว่า เธอซื้อให้สาแก่ใจเลยนะ เดี๋ยวเธอเรียกฉันมา เดี๋ยวฉันจะขับรถมารับ มาขน ฉันชอบปลูกแต่ว่าฉันชอบเจอเรเนียม เจอเรเนียมคือดอกที่ให้เห็นครั้งแรกอะเนาะ อันนั้นน่ะมีความรู้สึกว่าฝนตกก็เขาก็ทนทานดี อันนี้ชมพูก็สวย สีนี้ก็สวย สีม่วงก็สวย แต่มันเขาดอกเขาจะเป็นแบบบางๆอ่ะ เป็นดอกลำโพงบางๆ ดูเซโชลี่
Ah oui, tout est beau, hein. Non, mais le rose, il est beau.
Je m'en fous. ใช่ มันกลีบอ่อนแล้วมันรักษายาก ใบเขาจะเป็นแบบขนๆ นี่ฉันชอบ ดอกไอเนี่ย เอาไปปลูกที่ สุสานให้คุณพ่อสามี อันนี้คือทนมากนะ ไม่ค่อยรดน้ำเขาก็ไม่ค่อยตายนะ อันนี้คือดอกเดลซี่ของเธอหรือเปล่า นี่นะ เนี่ย ร้านนี้เขาเก่งเนาะ ดูสิ เขาไล่สีไล่สี ใช่ ต้องอึดถึกทน อันนี้ทนอยู่นะ เคยเอาไปปลูก แต่ส่วนมากดอกแบบเนี้ยเขาจะไปปลูกที่ เขาเรียกว่าอะไรสุสาน ฉันก็เอาไปปลูกสุสานให้คุณพ่อสามี สวยมากเลย สตรอเบอรี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วทัดก็จะจัด <laughs> เต็มให้ตัวเอง ทุกๆปีเนี่ยเห็นไหมอ๋อนี่ดอกดาวเรืองข้างล่าง นี่ต้นพริก ต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศ พริก พริกหยวกนะ แล้วก็มะเขือม่วง งามมาก เธอ มีราคาตั้งแต่ 10 ยูโร แล้วก็ ที่เห็นมีอยู่เจ้าหนึ่ง 14 ยูโร คือแบบ เอาไปรดน้ำไม่กี่วันก็พร้อมกินเลยอะ
Ça me fait penser à Marine quand on est
นี่ เขาเริ่มจะเก็บแล้ว สวัสดีพี่พรไพศาลค่ะ อุ้ย ยังมีอยู่ มีหลายร้านมาก นี่นะ นี่กุหลาบ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กุหลาบ สีขาว สีแดง แล้วก็สีส้ม นี่ เดี๋ยวฉันจะซื้อนี่ เจอริเนียม แต่ยังไม่ซื้อตอนนี้ก่อน รอลงไลฟ์ก่อนนะ อันนี้ก็สวย โอ้ อันนี้กระถางละ650ใช่ไหม ใช่ไหม เธอมาแล้วเธอก็จะบ้าบอเหมือนฉันอะ ทั้งปีฉันซื้อไปเยอะมากจนกระถางไม่พอ ดูสิ อู้ ทำไมพวกเธอสวยอย่างนี้ ไปจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะ ทุกคนมีบ้านมีช่องกันหมดเลย เอาอีกแล้ว ตะวันบอก ทิฟฟี่ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว เนี่ยดูสิ สวยอ่ะ ฉันจะเอาดอกสีนี้แหละ ใช่ แล้วก็สีเหลือง ร้านนู้นก็สวย เดี๋ยวฉันจะกลับมาเอา อันนี้ดูดิ ข้างในเป็นสีน้ำเงินทุกคน ข้างใน เห็นไหม เห็นไหม อุ้ย สวยมากเลย ทำได้ยังไงเธอ ทำไมเธอเกิดมาสวยเลย ทำไมไม่เหมือนฉันเลย สวัสดีค่ะ นี่ตลาดเขาเริ่มปิดแล้ว อันนี้เขาเรียกตลาดวายของจริงนะ เพราะว่าตลาดปิดตอน6 โมงเย็น ตอนนี้ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้ว นี่นะคะ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็น ตลาดขายเนื้อ สมัยแบบ90 ปี 100 ปีที่แล้วเนาะ เขาจะเอา วัวมาผูกเนี่ยตามหลักเนี้ย แล้วเขาก็เอาของมาขายตรงนี้คือตลาดเก่าแก่ แต่ว่าตอนหลังมากลายเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร อนุสาวรีย์เหรอ โอ้ อันนี้ทำจากเหล็กนะคะทุกคน เอาไว้ไปประดับ ใช่ ตลาดวายค่ะ ตลาดเอ็กไม่มีค่ะ <laughs> อันนู้นเป็นต้นผลไม้นะ ต้นพวกแอปเปิลลูกบัว ลูกแพร ลูกราสเบอร์รี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ก็เป็นพันธุ์ผัก เป็นพันธุ์ผักทั้งหลายแหล่ มะเขือเทศ พริก บางร้านมีพริกใหญ่มาก <laughs> เดินมารอบสองอะ เขาจะกินหัวไหม
Mon ami, jardin de Doullens, oui. À la citadelle à Doullens, le jour de la fête des mères, samedi et dimanche. Mon téléphone.
เนี่ยเขาพ่อค้าเขาคุยกันเรื่องเขาจะไปจัดตลาด มาดามสายทิพย์ฉันคิดถึงเธอ <laughs> ล้อเลียนเสียง ล้อเลียนเสียงใครบางคน นี่อันนี้ก็สวย สายทิพย์ฉันคิดถึงเธอ นี่สีชมพู นี่ดอกเจอเรเนียมเล็ก
On peut prendre du miel et des fleurs.
ให้ชมความงามใกล้ๆนะคะ อุ๊ย คิมมี่สงสารของกินที่ฉันกินเข้าไปด้วยค่ะ ทัชชี่ฉันคิดถึงเธอ ล้อเลียนเสียงนะคะ เวียนหัวไหมเอ่ย พยายาม ซูมช้าที่สุด เนี่ย นี่ดอกเขาสวยมาก นู้นดอกสีเหลือง นี่ทัชชอบเลี้ยงเจเรเนียม เจเรเนียมดอกใหญ่แบบเนี้ย เขาเลี้ยงง่าย ทนทาน ไม่ค่อยตาย ทั้งแล้งทั้งฝนก็ไม่ตายยกเว้นหนาว อุ้ยฉันขี้เดียด แม่นฉันก็ขี้เดียดคือกันแหละ มีการล้อเลียน <laughs> นี่สวยมากเลยนะคะ ไม่ขี้เดียดนี่คือขี้เดียดตรงที่ว่าล้อเลียนลอกเพื่อนไง อันนี้กระถางละ6สวยนะ อันนี้เดี๋ยวเอาไป ให้คุณพ่อสามี อุ้ย เกือบเหยียบของเขาทุกคน คิมมี่เลี้ยงง่าย เลี้ยงมาม่าก็ได้ ไวๆก็ดี เดี๋ยวถ้าจะไปตรงมุมเดิมนะ จะพาไปดู สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กระถางนั้นน่ะ ที่กระถางละ15 14หรอก คือเขามีลูกดกแล้วนะ โอ้นี่ทุกคนต้นพริกใหญ่แล้ว โตแล้ว ใหญ่โตแล้ว นี่ เอาไปปลูกคือเตรียมมีลูกได้เลย ตะวันใจร้ายอะไรกับเธอหรอ นี่ เขาแพ็คเตรียมกลับบ้านแล้วนะ ฉันยังไม่ได้สักต้นเลย <laughs> อะไร ทำไมเขาจะไม่เอิ้นเธอ เขาเอิ้นเธออยู่ หน้าบ้านเขาไง กินไข่ต้มทุกวันน่าเอ็นดูจังเลยอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะพาพวกเธอไปดูสตรอเบอรี่ตรงนั้น ที่เมื่อกี้อะตกเวทีอะ นี่นะคะทุกคน ตลาดเป็นอย่างนี้ เอ้าผู้บ่าวอย่าปั่นจักรยานมาเข้าเฟรมฉันสิ อันนี้ร้านนี้เขาขายกระถางเขาเก็บละ อ๋อ เขาเก็บไปแล้วไหมสตรอเบอรี่ร้านนั้นอะ ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ นี่ 14.50 เมื่อกี้ที่ตกเวทีนะคะมาตรงนี้แหละ นี่ เนี่ยคือ เอาไปปุ๊บคือ ปลูกไม่นานก็พร้อมกินแล้วนะ หนึ่งกระถาง หนึ่งกระถางแบบเนี้ย เนี่ย เอาไปแขวนแล้วก็ เท่เนาะ เขาก็จะห้อยห้อยห้อยลงมาแล้วเราก็พร้อมกินเลยอะ 14.50นะทุกคน นี่ผลไม้พวกราสเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายแหละ ผู้ชายหน้าตาดีเดินผ่านไป แต่เขาเดินมากับผู้ชายหน้าตาดีอีกคน นี่นะ จะพาไปดูดอกไม้ น่ารักเนาะ อุ้ยลมอย่าแรงสิจ๊ะ หมวกจะปลิว <laughs> อะไรฉันไม่ได้อยากหยุมหัวเธอฉันไม่ได้พูดสักคำ นี่ วันนี้พามาเที่ยวกรุบกริบเบาๆนะคะทุกคน คือบรรยากาศก็ดีๆวันนี้20กว่าองศา คนก็จะออกมานั่งดื่มกันตรงนู้นนะคะมีร้านนั่งดื่ม คือเหมือนประมาณว่าอารมณ์เหมือนทัดอะเวลามาซื้อของ เลือกนานๆดูนานๆคุณสาก็ไปนั่งจิบ น้ำเก๊กฮวยรอได้เลยอะไรประมาณนี้ ทัดขอจบลากันไปแค่นี้นะคะ อุ๊ย พี่ผู้ให้หลวง ทัดกำลังจะลงเวทีพอดีค่ะ พามาเที่ยวตลาด ดูสิเขาพร้อมที่จะใส่รถกลับบ้านกันแล้วนะ เห็นไหม พี่หมอขา พี่หมออยากได้ดอกอะไรคะ ยกเว้นดอกทองนะคะ นอกนั้นน้องจะหาให้ค่ะ <laughs> สวยอ่ะ เดี๋ยวจะไปช็อปกับเขาบ้าง ผักก็น่าซื้อ ทุกคนก็จะเริ่มขยับขยับขยับ โอ้ย ดูสิ ร้านนี้ไม่ค่อยสวย แต่ร้านนู้นนะที่อยู่ตรงข้ามอะสวยมาก แล้วดอกดาวเรืองนะ มีแบบกำลังออกดอกอะ เดินเร็วนิดนึงนะคะ เนี่ย เขากำลังออกดอก กลีบเขาจะเป็นอย่างนี้เลย มีสีเหลืองกับสีส้ม ถูกนะ <laughs> นี่ สวย ผักสวยๆ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ทัดต้องลงแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจมาแวะเวียนเดินเที่ยวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวทัดจะไปช็อปกับข้าวบ้างแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ